ตำนานของช่างตีเหล็ก ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ให้เสียงพากย์ไทยโดย <laughs> เข้ามาเรียนวิชาดาบกับฉันเซ่ฉันมีบัตรไงล่ะ อัตโมเฟลกำลังกระวนกระวายสุดขีด ในพักหลังตัวเขาได้ตระหนักว่าฝีมือของตนไม่ได้พัฒนาขึ้นมาเลย จึงเป็นกังวลว่าเจ้าแห่งหอดาบจะพูดว่าตัวเองไม่มีพรสวรรค์ แต่นั่นเป็นเรื่องที่เข้าใจผิด ข้าเห็นเงาผู้อื่นในดาบของเจ้า บางทีเจ้าคงจะใช้ความรู้สึกต่ำต้อยเป็นแรงผลักดันในการพัฒนาฝีมือมาตลอดสินะ แต่ว่าในระยะหลังพยายามแก้ไขให้เป็นไปในทิศทางที่ถูกต้อง แต่ความพยายามกลับกลายเป็นเพียงแค่มโนภาพ เจ้าได้พบกับทางตันแล้วใช่ไหม อันดับสองที่แข็งแกร่งที่สุด อัตโมเฟลเดินตามรอยเท้าของหมายเลขหนึ่งมาเป็นเวลานาน จึงอาศัยประสบการณ์ดังกล่าวในการเปลี่ยนให้ตัวเองกลายเป็นหมายเลขหนึ่งและก้าวข้ามขีดจำกัดไป หมายเลขหนึ่งในที่นี้ก็คือปีอาโรและก็บาฮัม อัตโมเฟลเลียนแบบพลังของปีอาโรและเคยเอาชนะคลายในสมัยที่ยังคงเป็นสาวกเทพสงคราม หลังจากที่ดวลกับบราฮัมและพ่ายแพ้ เขานำเวทมนต์ตรวจจับมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และสามารถป้องกันเหตุการก่อการร้ายในพิธีบรรลุนิติภาวะขององค์ชายหลอด แต่ว่าบีบันปฏิเสธความพยายามที่ผ่านมาทั้งหมด ต่อให้พยายามทั้งชีวิต เจ้าก็ไม่มีวันประสบความสำเร็จได้ด้วยวิธีดังกล่าว ไม่มีวันที่เจ้าจะแข็งแกร่งไปกว่าบุคคลที่ตัวเองนับถือและอิจฉา ผู้ที่กำหนดขีดจำกัดของเจ้า ไม่ใช่ใคร นอกจากตัวเจ้าเอง อาร์ตโมเฟลที่ถูกเผยจุดอ่อนอย่างหมดเปลือก ไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้า เหล่าสมาชิกในทีมต่างก็พากันทำสีหน้าเศร้า เมื่อย้อนนึกถึงเรื่องที่อาร์ตโมเฟลพยายามเลียนแบบวิชาดาบของเปียโร ซินกุเลสส่ายหน้า ฮี่ไอ้งั่งนี่ไม่เปลี่ยนไปเลยนะ ฮี่ เป็นคำด่าทอที่รุนแรงมาก แต่อัตโมเฟลนั้นจำต้องแบกรับมันเอาไว้ ในสภาพก้มหน้าเขากล่าวไปอย่างเชื่องช้า ท่านผู้อาวุโส กล่าวได้ถูกต้อง ผมยังไม่อาจสลัดความรู้สึกต่ำต้อยออกไปได้ นิสัยอันน่ารังเกียจเช่นนี้ไม่เคยแปลเปลี่ยนเป็นเวลานาน ไม่เว้นแม้แต่ในยามที่ทำลายชีวิตพวกพ้องและสมาชิกในครอบครัว ผม ผมไม่ใช่มนุษย์ที่เกิดมาสมบูรณ์แบบ เกรงว่าคงจะเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้ไปตลอดชีวิตนั่นแหละ อันที่จริงอาร์ตโมเฟลดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมาก เป็นเพราะอย่างน้อยความรู้สึกต่ำต้อยก็ไม่ได้พัฒนาไปเป็นความอิจฉาริษยา บีบันมองเห็นว่าอาร์ตโมเฟลพยายามที่จะแก้ไขสิ่งเหล่านี้อย่างหนัก พยายามทำมันให้ไปในทิศทางที่ถูกต้อง จนท้ายที่สุดอาร์ตโมเฟลมองเปียโรเป็นเป้าหมายที่ควรจะเทิดทูนไม่ใช่อิจฉาริษยา หรือแม้แต่ตอนที่พ่ายแพ้ให้แก่บราฮัม เขาก็เก็บมาเป็นแรงผลักดันมากกว่าที่จะรู้สึกโกรธ อาร์ตโมเฟลไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องไล่ตามเงาของคนเหล่านั้นอย่างเงียบงัน หากว่านั่นคือตัวกำหนดขีดจำกัดแล้วล่ะก็ ตัวเขาก็คงจะต้องทำใจยอมรับให้ได้ เป็นเพราะว่าถ้าหากพยายามทำลายขีดจำกัดและก้าวข้ามไป ความริษยาจะย้อนกลับมากัดกินจิตใจจนกระทั่งพลาดพลั้งก่อบาปเหมือนครั้งอดีต เออ อาร์ตโมเฟล อาร์ตโมเฟล เมื่อทุกคนตระหนักว่าอาร์ตโมเฟลพยายามขจัดความรู้สึกด้านลบอย่างยากลำบาก สีหน้าของเหล่าอัศวินต่างพากันเศร้าหมอง หลายคนเกิดความเสียใจและเห็นอกเห็นใจ แม้แต่ซินกุเลตก็ปิดปากเงียบ ความพยายามอย่างหนักของอาร์ตโมเฟลทำให้ตัวเขาทั้งสับสนและอึดอัด ท่ามกลางบรรยากาศอึมครึม บีบันพูดขึ้น ความรู้สึกต่ำต้อยคือหนึ่งในธรรมชาติของมนุษย์ เป็นแรงผลักดันที่ยอดเยี่ยม จนไม่ควรจะไปตีกรอบว่าระดับไหนถึงจะน่ารังเกียจ ข้านั้นอาจจะไม่รู้จักอดีตของเจ้า แต่ก็ไม่คิดว่าวิธีการที่เจ้าใช้ในอดีตนั้นมันผิด ปัจจุบันต่างหากละที่ผิดนะ พรสวรรค์ของเจ้าไม่ควรจะถูกปล่อยทิ้งๆขว้างๆให้เสียของแบบนี้ สิ่งที่เจ้าต้องทำก็คือเผชิญหน้ากับตัวเอง ไม่ใช่เงาของคนอื่น เอ่อ อัตโมเฟลเริ่มที่จะตระหนักถึงบางสิ่ง เป็นช่วงเวลาที่ตัวเขาออกเดินทางตามหาอดีตพวกพ้องที่เคยทรยศเพื่อชดใช้บาป อัตโมเฟลในตอนนั้นมีโอกาสได้เผชิญหน้ากับตัวเองในอดีต เพื่อที่จะชดใช้และสำนึกผิดอย่างถ่องแท้ เขาต้องไตร่ตรองบาปให้ถี่ถ้วน จึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเผชิญหน้ากับตัวเองเมื่อครั้งที่ได้ทำผิดไป เขาฉุกคิดถึงบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าวนั้น ผมเข้าใจคำพูดของท่านอาวุโสขึ้นมาบ้างแล้ว จากนี้จะขอสลักมันเอาไว้ในใจ อัตโมเฟลนั้นสัมผัสได้ สัมผัสได้ถึงความจริงที่ว่านับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เขากำลังจะมีพัฒนาการอย่างก้าวกระโดด คล้ายกับว่าได้ยินขีดจำกัดของตัวเองถูกทำลายลงอย่างแผ่วเบา เป็นความมั่นใจที่ยากจะอธิบายให้ถูก ความเชื่อใจและเคารพถูกฉาบลงไปบนใบหน้าอัศวินทุกคนขณะที่จ้องมองบีบัน จากบรรดาทั้งหมด บุคคลที่มีสายตาชื่นชมที่สุดไม่ใช่ใครนอกจากเปียโร เรื่องนี้ค่อนข้างผิดคาด เป็นเพราะว่าเปียโรยังไม่ได้รับการสั่งสอนจากบีบันเลย อืม เหลือเจ้าคนเดียวแล้วสินะ ทำไมถึงจ้องกันด้วยสายตาแบบนี้ล่ะ เกี่ยวกับเปียโร บีบันสนใจใคร่รู้มากที่สุด ชายคนนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์กว่าใครในหมู่อัศวินอัจฉริยะที่อยู่เบื้องหน้า นอกจากนั้นบีบันก็ยังอยากที่จะรู้ว่าสายตาของอีกฝ่ายที่กำลังจ้องมาทางตนนั้น มันมีความหมายว่ายังไง เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับการชี้แนะจากผู้อาวุโส เปียโรโค้งศีรษะลงอย่างนอบน้อมพลางกล่าวคำทักทาย ว่ากันตามตรงแล้ว ตัวเขาอยากจะคุกเข่าและใช้ศีรษะโขกกับพื้นด้วยซ้ำ ระหว่างที่อีกฝ่ายดวลกันกับคนอื่น เปียโรได้สังเกตเห็น เห็นความจริงที่ว่าเจ้าแห่งหอดาบตรงหน้าถือครองพลังจิตไร้เทียมทานเหมือนกันกับตน แต่ว่าเป็นระดับที่เหนือกว่าหลายเท่านัก ขณะเดียวกันช่วยทำให้รู้อย่างคลุมเครือแล้วว่าเทคนิคพลังจิตไร้เทียมทานที่เจ้านายของตนถ่ายทอดมาให้นี้ แท้จริงแล้วมันมาจากใคร เปียโรนั้นสัมผัสได้ว่าเจ้าแห่งหอดาบตรงหน้าคืออาจารย์ที่ยิ่งใหญ่ของตัวเอง จึงต้องการแสดงมารยาทและความจริงใจในระดับสูงสุด แต่นั่นยังเร็วเกินไป นักรบต้องคุยกันผ่านดาบและจอบสั้น เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนดาบกับจอบสั้นมันจะคุยกันรู้เรื่องหรอวะ ใช่เหรอ คงจะดูสมเหตุสมผลมากกว่า หากว่าจะเก็บความรู้สึกเอาไว้ถ่ายทอดหลังจากที่ได้ประเมินฝีมือกัน เข้ามาสิ บีบันที่พยักหน้ารับการท้าทาย วางมือลงบนด้ามดาบ เป็นท่วงท่าเดียวกันกับที่อัลเมดาคิดว่าอีกฝ่ายจะใช้เทคนิคชักดาบฟัน แต่เปียโรมองเห็นความเป็นไปได้มากมายจากเชิงดาบดังกล่าวนั่น เขาตัดสินใจสร้างอาณาเขตอย่างสุขุมเยือกเย็น เริ่มจากการหว่านเมล็ด บีบันตอนนี้เผยซึ่งความฉงน รูม่านตาที่เบิกโพลงสะท้อนภาพของเมล็ดพันธุ์ซึ่งถูกหว่านด้วยพลังธรรมชาติ ในวินาทีที่เมล็ดพันธุ์ล่วงหล่นจนกระทั่งถึงพื้น เปียโรพุ่งเข้ามาใส่ด้วยความเร็วสูง จอบและเคียวสั้นถูกนำออกมาถือด้วยมือมือทั้งสองข้าง บีบันที่ได้สติกลับมารีบตะโกนเสียงดัง หยุด เหล่าอัศวินต่างก็พากันสับสน เดี๋ยวผมตะโกนเสียงดังไม่พอใช่ไหม หยุด อ่ะ ดังแล้วนะ บีบันซึ่งรักษามาดสุขุมของเจ้าแห่งหอดาบมานาน เริ่มที่จะออกอาการกระวนกระวายอย่างเปิดเผย เปียโรตระหนักถึงเหตุผลจึงได้เผยรอยยิ้มเจือจาง เดี๋ยว มันไม่ได้เอาดาบมาสู้เหรอ มันจะสอนดาบไม่ใช่เหรอ เขาคงสังเกตเห็นว่าเราเองก็เป็นผู้ถือครองพลังจิตไร้เทียมทานเหมือนกันสินะ ปิโร่นั้นมั่นใจมาก เรื่องบังเอิญก็คือบีบันกำลังเข้าใจผิดอย่างร้ายแรงไม่ต่างกัน ในฐานะผู้อุทิศชีวิตให้กับดาบ ตัวเขามีความรู้ในศาสตร์แขนงอื่นน้อยมาก บีบันไม่เคยใส่ใจในพลังธรรมชาติและชาวนา จึงมองไม่เห็นแก่นแท้ของอีกฝ่ายเลย ฮะ ชาวนางั้นเหรอ บีบันกำลังสับสนจนถึงขีดสุด นี่เป็นครั้งแรกที่ตัวเขาได้เห็นชาวนาคิดจะสู้ด้วยจอบและเขียวสั้น กระทั่งชาวนายอดฝีมือของอาณาจักรโอเวอร์เกียร์ที่ตัวเขาเคยได้พบ ก็ยังต้องเหน็บดาบเอาไว้ที่เอว แล้วบางคนก็มีร่องรอยของเวทมนต์ <laughs> น่าจะหมายถึงไอ้ลูกของใครนะ เดี๋ยวทุกคนที่มันชอบกินมันฝรั่งสีรุ้งอ่ะ <laughs> แต่ว่าชาวนาที่อยู่ตรงหน้านั้นกลับคิดที่จะสู้ด้วยอุปกรณ์ทำสวนงั้นเหรอ ตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมา ตัวเขาไม่เคยได้ยินว่ามีกลุ่มชาวนาที่ลุกฮืออ๋อ ตัวเขานั้นเคยได้ยินมาก่อนว่ามีกลุ่มชาวนาลุกฮือเข้าต่อสู้พร้อมกับอุปกรณ์ทำสวนเพื่อต่อต้านระบอบกดขี่ แต่ว่าวันนี้มันเป็นครั้งแรกที่ตัวเขาได้เห็นมันกับตาตัวเอง บีบันที่จ้องเปียโรอย่างเงียบงันเป็นเวลานาน ในที่สุดก็ได้ตัดสินใจถาม นี่ ชาวนาขึ้นมาบนหอดาบทำไมวะ เพื่อทักทายเจ้าแห่งหอคอยดาบ แล้วก็รับคำชี้แนะที่เหมาะสม ทำไมชาวนาถึงอยากได้รับคำชี้แนะจากข้าวะ ฮะ นี่ถ้าเป็นชาวนาอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย สามหาว นี่คิดว่าข้าเป็นชาวนาหรือไงเนี่ย เฮ้ย แต่ไหนแต่ไรมาคลาสชาวนาในตำนานต้องคอยรับมือกับอคติของผู้คนอยู่เสมอ ซึ่งเปียโรค่อนข้างจะคุ้นชินไปกับสิ่งเหล่านี้ แต่ตัวเขาก็ไม่เคยคิดมาก่อน ว่าแม้แต่ยอดฝีมืออาวุโสตรงหน้าก็ยังเข้าใจผิดไปซะได้ เฮ้ย ไม่ได้ตกตะลึงเพราะว่าเราถือครองพลังจิตไร้เทียมทานหรอกหรือไงเนี่ย เอาไปด้ากุมท้องพร้อมกับหัวเราะออกมา <laughs> กัปตันของพวกเราเก่งกาจถึงขนาดนี้ ทำไมถึงไปเป็นชาวนากันนะ <laughs> เดี๋ยวผมผมหัวเราะเองทุกคน เออ เออ เปียโรใจเย็นก่อนนะ ตอนนี้หน้านายแดงมากเลย ยาโร่ ขณะที่ดันเต้พยายามเรียกชื่อเพื่อทำให้เปียโรนั้นใจเย็นลง บีบันที่กำลังทำหน้าบิดเบี้ยว เริ่มกระดิกใบหู หืม เปียโรเหรอ ชื่อดังกล่าวสลักลงไปในความทรงจำของตัวเขามาได้สักพักหนึ่ง เป็นชื่อที่กริดนั้นเคยเล่าให้ฟัง โดยที่กล่าวว่าชายคนนั้นครอบครองวิชาดาบอิสระ แต่ว่ามันเป็นแขนงย่อยของวิชาดาบไร้เทียมทานนั่นเอง บีบันคิดว่านี่คงจะเป็นวาสนา จึงได้อนุญาตให้กริดถ่ายทอดพลังจิตไร้เทียมทานให้กับเปียโล เดี๋ยวถ่ายทอดพลังให้กับชาวนา นี่ นี่เจ้า บีบันที่ได้ไตร่ตรองเหตุการณ์ในอดีตสักพัก เปิดปากพูดด้วยเสียงสั่นเครือ ทำไมถึงกลายเป็นชาวนาวะ เปียโรตอบมาอย่างมั่นใจ เป็นเพราะนี่คือเส้นทางที่ผมเลือกเดิน ได้เรียนพลังจิตไร้เทียมทานไปแล้วไม่ใช่หรือไง ครับ ขอบคุณท่านอาวุโสที่เมตตา ทั้งที่ได้เรียนพลังจิตไร้เทียมทาน แล้วทำไมถึงยังเป็นชาวนาล่ะวะ เออ หมายความว่ายังไง ถ้าได้ครอบครองพลังจิตไร้เทียมทาน ก็ควรจะกลับมาเดินวนวิถีแห่งดาบไม่ใช่หรือไง ไม่เสมอไป ผมนำพลังจิตไร้เทียมทานผสานเข้ากับวิชาทำฟาร์มอิสระ จนกระทั่งกลายเป็นวิชาทำฟาร์มไร้เทียมทาน อีหุบปากไปเลย ไอ้บัดซบ ข้า ข้าคิดว่าเจ้าจะกลายเป็นสุดยอดนักดาบ แต่ว่านี่อะไร ชาวนาเหรอ อีบัดซบ บัดซบ ทุกคน <laughs> มันหัวเสียใหญ่แล้ว ไอเดียบีดาบีบัน ซึ่งแน่นอนตัวมันนั้นภาคภูมิใจในวิชาดาบและวิชาดาบของตนเป็นอย่างมาก อ๋อ ภูมิใจในดาบนะ ดาบและวิชาดาบของตนเป็นอย่างมาก บีบันนั้นเชื่อว่าผู้สืบทอดพลังจิตไร้เทียมทานของตนนั้นจะกลับกลายเป็นยอดดาบชื่อก้องของโลก จึงได้แอบที่จะให้กำลังใจอยู่ห่างๆ แต่คาดไม่ถึงว่าอีกฝ่ายนั้นจะกลับกลายเป็นชาวนาซะได้ ตัวมันนั้นไม่เข้าใจเหตุผลเลยแม้แต่น้อย ราวกับว่าความเชื่อใจของตัวเองถูกทรยศหักหลัง พลังจิตไร้เทียมทานนั้นสูงส่ง ถูกนำมาใช้ทำนาเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่ามันจำไม่ผิดแล้วล่ะก็ ตัวมันเคยได้ยินแว่วๆจากกริดว่าเปียโรเป็นชาวนา แต่แน่นอนบีวันคิดว่านั่นคงเป็นเพียงแค่งานอดิเรก หรือว่าต่อให้ทำเป็นอาชีพหลักมากกว่างานอดิเรก แต่ว่าบีบันก็ไม่ได้ไปสนใจอะไรนัก มองว่ามันเป็นเพียงแค่เรื่องตลก แล้วก็ปล่อยเข้าหูซ้ายออกหูขวาไป นอกจากนั้นบีบันก็ยังเชื่อว่าต่อให้อีกฝ่ายเคยหลงผิดเป็นชาวนา แต่ก็จะกลับมาเดินบนเส้นทางที่ถูกต้องในฐานะนักดาบหลังจากครอบครองพลังจิตไร้เทียมทานไป นั่นเป็นเพราะพลังจิตไร้เทียมทาน คือแก่นสำคัญของวิชาดาบไร้เทียมทานที่ปีที่อริยดาบได้สร้างมันขึ้นมา แต่ <laughs> นี่มันอะไรวะ เพียงพริบตาเปียโรตกเป็นเป้าความโกรธโดยที่สาเหตุมาจากอะไรก็ไม่รู้ เจ้า เจ้าคือความอับอายของข้า บีบันที่แผ่เสียงตะโกนมีอันต้องชะงักกลางคัน ตัวมันสัมผัสถึงพลังงานที่ชั่วร้ายมาจากฝั่งจักรวรรดิ ผู้ปกครองหลักเดียวงั้นหรือ แถมยังเป็นลำดับต้นๆอีก การปรากฏการปรากฏกายของจอมอสูรลำดับที่สี่คามิคิน ประสาทสัมผัสของอริยดาบเฉียบแหลมจนสามารถตระหนักถึงออร่าความชั่วร้ายเข้มข้นที่อยู่ห่างออกไปไกล สงครามหนักกว่าที่คิดอีกนะ ผมมีการสูญเสียเกิดขึ้นนับไม่ถ้วนเลย หอแห่งปัญหา เอ้ย หอแห่งปัญญาไม่ได้นำประเด็นของมหาสงครามระหว่างมนุษย์และอสูรเพื่อมาถกเถียงกัน เป็นเพราะพวกตนมองว่ามันเป็นเพียงวิกฤตที่มนุษย์นั้นรับมือได้ไหว กล่าวอีกในหนึ่ง หอแห่งปัญญาประเมินแล้วว่าหายนะยังไม่ร้ายแรงเท่ากับภัยพิบัติจากมังกร ไม่ใช่ปัญหาที่บีบันต้องเป็นกังวลไป แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันว่าคนบริสุทธิ์จำนวนนับล้านต้องล้มตายไป หากบีบันยังถูกขังอยู่ในหอคอยและไม่รับรู้เรื่องราวทางโลก นั่นคงจะไม่เป็นอะไร นี่ เปียโร ครับ เปียโรจ้องมองเจ้าแห่งหอดาบที่เงียบไปกระทันหัน พลางขานรับด้วยท่าทีแข็งขัน ตัวเขาต้องการจะดวลกับเจ้าแห่งหอดาบ เปียโรอยากพิสูจน์ให้อีกฝ่ายเห็นว่าชาวนานั้นยอดเยี่ยมสักแค่ไหน ราวกับบีบันอ่านความคิดออก เข้ามา ข้าต้องทดสอบฝีมือเจ้า บีบันเริ่มการดวล ตัวมันพยายามสงบสติอารมณ์และมองว่ายังไม่ควรด่วนสรุปเป็นกังวลเกี่ยวกับชะตากรรมของมนุษย์ หากว่ายังไม่รู้จักความแข็งแกร่งของมนุษย์ดีพอ อันดับแรกเลย บีบันต้องการทดสอบฝีมือของเปียโร ถึงแม้จะเป็นชาวนา แต่ก็เป็นชาวนาที่ครอบครองพลังจิตไร้เทียมทาน จะต้องเก่งเหนือจินตนาการแน่ น้อมรับคำชี้นะ เปียโร อ่า เปียโรพลังใช้พลังเร่งโต <laughs> เปียโรนั้นทำการใช้พลังเร่งโต เมื่อเมล็ดพันธุ์หว่านเอาไว้ล่วงหน้างอกเงยในชั่วพริบตา ชั้นบนสุดของหอคอยก็กลายเป็นแปลงเกษตรกรรม เขตแดนของชาวนา <laughs> บีบันด่าทุกคน <laughs> บีบันที่พยายามทำตัวเยือกเย็น กลับมามีสีหน้าบิดเบี้ยวอีกครั้ง อ่ะ ตัดฉากนะครับทุกคน ก็เป็นเสียงหัวเราะดังขึ้นมาทุกคน <laughs> ในเมืองใต้ดินนั้นมืดมิด คราวนี้หลับไปนานแค่ไหนกัน เธอไม่มีทางรู้ แต่ก็พอจะรู้ว่าทำไมความฝันถึงได้โหดร้ายยิ่งนัก แมรี่โรสบรรจงพยุงตัวลุกขึ้นมาจากโลงศพ พลางฉีกยิ้มเมื่อสัมผัสถึงปราณอสูรจากระยะไกล ชักน่าสนุกแล้วสิ เรือนร่างอันทรงเสน่ห์กระจัดกระจายคล้ายหมอกและสลายไป เมื่อผู้คนอ๋อเมื่อผู้อาศัยเพียงแค่คนเดียวไม่อยู่ ความเงียบก็ได้กลับมาเยือนเมืองนี้อีกครั้ง